สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล ตอนนี้ก็มาถึงป่าผักกูดแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้มาถึงป่าผักกูดเราเห็นหน่อไม้ เราก็จะเอาหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี นี่ โอ้โห นี่คือหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี นี่แม่น้องก้อยก็จะเอาหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเก็บผักเนาะ เอฟ ซี โอ้หน่อไม้ก็ ไม่ออกเนาะ เนี่ย โอ้ คนเข้าป่าผักกูดเยอะนะคะ เอฟ ซี วันนี้นู่นเนี่ยป่าผักกูด เราก็จะ เลาะหาหน่อไม้ก่อนนะคะเนี่ย เราเห็นหน่อไม้ ก็จะเอาหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี โอ้ หน่อไม้ไม่มี มีแต่โกมันนะคะ เอฟ ซี หน่อไม้ไม่ได้ นี่แหนงหน่อไม้ คนหาตลอด หน่อไม้ก็ไม่มี ไม่เห็นเจอเลยน้อง เอฟ ซี หน่อไม้ ไม่มีไปค่ะ หน่อไม้ไม่มีแล้วก็ไปเก็บผักกันต่อนะคะ เอฟ ซี ไปลุย ไปลุ้นกันว่ามันจะมีหรือเปล่า โอ้คนเต็มป่าเลยนะคะ เอฟ ซี นู่น วันนี้มาคน เยอะแยะ มากับ แม่มาต่อย นี่ส่วนแม่มาต่อยอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เอฟ ซี ส่วนแม่น้องก้อยก็อยู่ฝั่งนี้ นี่ค่ะ โอ้นี่นะคะ เอฟ ซี เขาเรียกว่าผักกูด นี่ค่ะ ผักกูดนะคะ เอฟ ซี โอ้เขาเด็ดหมดแล้วเนาะ มีคนมาก่อนหน้านี้ นู่นมีคนมา เป็นสิบคนนะคะ เอฟ ซี เห็นน้องก้อยแม่น้องก้อยก็เป็นคนที่ สิบเอ็ดสิบสองนะคะเนี่ย สิบสาม คนเยอะมากนะคะ เอฟ ซี เราก็จะมาลุ้นกันเนาะ ผักกูด จะได้หรือไม่ได้ นี่ โอ้ ผักกูดไม่มี คนเยอะ ไม่มีผักกูดเลยนะคะ เอฟ ซี มีแต่แบบนี้เนาะ เราก็จะเอานะคะแบบนี้ เอาแบบนี้นะคะเนี่ย โอ้ ฝั่งนู้นไม่รู้เขาคุยอะไรกันอุ่มอิ่มอุ่มอิ่ม ไม่เห็นมีเลย คนเก็บทุกวันนะคะ เอฟ ซี มันก็ไม่ ป่งเนาะมันไม่เกิด คนเก็บทุกวัน คนเข้าคนออกเนาะเก็บผักกูด เนี่ย มันก็ได้ประมาณนี้เนาะ ไม่เห็นมีเลยผักกูด นี่ มีก็ไม่เยอะ โอ้เราก็จะเก็บเอาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เนี่ย เนี่ย เราก็จะเก็บเอา แบบที่มันงงงงงงนะคะ เอฟ ซี เนี่ย นี่น้องก้อยก็จะเอาแบบที่มัน ขึ้นใหม่เนาะเนี่ย สวยมากเนาะ ตรงที่มันขึ้นใหม่เนี่ยถ้าไม่มีใครเห็นเนาะ นี่น้องก้อยก็จะเก็บเรียบ โอ้โห เสียง คนเจ้าจิ้วเจ้าจิ้วยิ่งกว่าเสียงไปเอาบุญนะคะนู่นเลย แดดส่องเนาะไม่เห็นอะไร เนี่ย ผักกูดไม่มีไม่รู้จะได้พอกินหรือเปล่าไม่รู้เนาะเรามาลุ้นกันเนาะ ก็มี มีอยู่แต่ไม่เยอะ มีแต่ไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี ตรงนี้ก็เขาเก็บแล้วเนาะ โอ้ ทางก็รกไม่รู้จะไปยังไง เนี่ยเราก็จะเก็บเอาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ไม่มี ผักกูดเลยมีก็แบบนี้เนาะ เราก็จะเก็บเอาแบบนี้ นานๆเห็นยอด เนี่ย โอ้ ไม่ได้มานานแล้วนะคะ เอฟ ซี ปีหนึ่งแล้วเนาะที่ไม่ได้มาเนี่ย ผักกูดก็ไม่มี เนี่ย มีก็แบบนี้เนาะ ที่มันขึ้นใหม่ วันสองวันมันก็ขึ้นเนาะถ้าไม่มีใครมาเก็บ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ มาเก็บผักกูดเหมือนไปเอาบุญนะคะ เอฟ ซี คนเยอะมาก เราก็จะเก็บเอาที่ ขึ้นใหม่แบบนี้เนาะ นี่ มันมีแต่อันแบบ งงๆนะคะ เอฟ ซี เนี่ย ขึ้นใหม่นะสวยมาก นี่ค่ะ เอฟ ซี ปลาผักกูด ปีหนึ่งแล้วเนาะไม่ได้มา แทบจำไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้มา ไม่มีเลยผักกูด แล้วก็ค่อยหาเนาะเนี่ย หาเร็วแล้วไม่เห็นเนาะเพราะหญ้ามันรก เนี่ย หญ้าขึ้นเต็มเลย เราไม่เห็นเลยเนาะผักกูด นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ